แซม ยุรนันท์ดารานักแสดงเปิดใจถึงกระแสดราม่าเรื่องบริษัทขายตรงนะคะบอกว่าตัวเขาเนี่ยมีชื่อเป็นผู้อำนวยการแต่ว่าไม่ได้มีอำนาจในการตัดสินใจอะไรเพราะว่ากรรมการบริษัทมีเพียงแค่คนเดียวค่ะ
นั้นหรือเปล่า
แซม ยุรนันท์ ภมรมนตรีดารานักแสดงพูดถึงเรื่องนี้ยอมรับว่าตำแหน่งผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาและวิจัยผลิตภัณฑ์ที่ปรากฏในสัญญา
ที่ได้ใช้จริงไหมที่ได้ลองหรือยังสินค้าผ่านอยหรือเปล่า นะครับถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่า ผ่านคออหรือเปล่านักข่าวไปรู้ถ้าไม่ผ่านคอ
ตอนที่ต้องเซ็นรับงานนี้จริงแต่ว่าตำแหน่งนี้
มันก็พูดไม่ได้ว่าตรงนี้มันอาจจะ
ไม่ได้มีอำนาจหน้าที่ในการสั่งหรือว่ากำหนดทิศทางอะไรที่ผ่านมาเคยไปปรากฏตัวบรรยายให้ความรู้แต่ว่าเป็นการพูดข้อควรระวังต่างๆยอมรับว่าความเป็นดารานักแสดงอาจจะเป็นแรงจูงใจให้คนซื้อสินค้าเยอะแต่ตัวเขาก็ไม่ได้มีส่วนได้เสียในธุรกิจเงินที่รับมามาจากส่วนแบ่งในผลิตภัณฑ์ที่คิดค้นได้และคนที่เป็นกรรมการบริษัทนี้มีเพียงแค่คนเดียวเขาไม่มีหุ้นส่วนหรือเคยได้รับเงินปันผลอื่นๆค่ะ
ผิดหรือมันต้องพูด อ้อมๆไปประมาณไหนเพราะฉะนั้นเนี่ย ที่กลั่นกรองแล้วกลั่นกรอง เช่นเดียวกับที่มาอยู่ เสนอ
แล้วคุณแซมได้รายได้จากบริษัทนี้ยังไงบ้างครับ
ก็ สินค้าตัวไหนดีกว่าที่ที่เราช่วยดูแลนะครับเราก็จะได้ประโยชน์จากการยอดขายสินค้านั้นๆไม่มีเลยแม้แต่ทั้งหุ้นเดียวครับ
มีหุ้นในบริษัทนี้ไหม ได้ส่วนแบ่งอะไรมาบ้างครับจากของบริษัทนี้
ไม่มีก็เท่าที่พี่เล่าเลยต้องบอกกันนะบริษัทนี้มีกรรมการคนเดียว บริษัทนี้ไม่มีหุ้นส่วนเลยครับ
ย้ำนะคะไม่เคยรู้เลยเรื่องที่มีคนเครียดจนเป็นเหตุให้คิดสั้นฆ่าตัวตายและจากการหารือกับบอสพอลก็ยืนยันว่าพร้อมจะชี้แจงข้อเท็จจริงและถ้าหากมีหมายเรียกก็พร้อมจะเข้าพบตำรวจไม่หลบหนีแน่นอนค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ